สวัสดีค่ะเจ้าของแบรนด์ขนมโทโมโกะขนมมันญี่ปุ่นนะคะขนมโทโมโกะนะคะทำจากเนื้อมันม่วงญี่ปุ่นค่ะ ของเราเนี่ยแทบจะไม่ใส่แป้งเลยเนาะไม่มีแป้งสาลีนะคะ เป็นเนื้อมัน 90% แล้วก็เป็นแป้งข้าวเจ้าอยู่ประมาณ 10%นะคะ แล้วก็สอดไส้ด้วยธัญพืชนะคะ signature ของเรานะคะ ก็คือตัวมันม่วงตัวนี้จะขายดีสุดนะคะ ก็คือโดยตัวเนื้อขนมอ่ะมันจะเป็นเนื้อมันม่วงบดข้างในจะเป็นเนื้อมันม่วงกวนค่ะ ยอดขายที่เคยทำได้สูงสุดต่อ 1 เดือนต่อสาขานะคะ อยู่ที่ประมาณ 200,000 ค่ะ ช่องทางการติดต่อนะคะ สามารถติดตามข่าวสารได้ที่แฟนเพจนะคะ @tomokobkk นะคะ
สวัสดีค่ะ King Mills ราชาอาหารทะเลแปรรูปพร้อมทาน ลงทุนหลักพันไม่มาก คุณสามารถได้สินค้าเริ่มต้นที่ 100 แพ็ค
ปกตินะคะเรามีแฟรนไชส์ที่ชุดเล็กสุดนะคะคือเป็นเซตอาหารแปรรูปพร้อมทานเนี่ยจำนวน100แพ็คด้วยกันมีพร้อมหมดเลยนะคะเซตนี้ค่ะเริ่มต้นเพียงแค่ 9,550
ของเรามีร่วม100ชนิด แต่เราคัดสรรมาให้คุณแล้วค่ะ Top 20 ยืนยันว่าขายดีขายง่ายแน่นอนค่ะ และก็คืนทุนได้อย่างเร็วที่สุดคือ 15 วัน ติดต่อเรา King Mills ราชาอาหารทะเลแปรรูป เราพร้อมเป็นพี่เลี้ยงทางธุรกิจ และพี่เลี้ยงการค้าออนไลน์ให้คุณ
ค่ะ ชื่อเข็มนะคะ เป็นเจ้าของร้านไก่ทอด Yeok Chon ค่ะ จุดเด่นของแบรนด์เราก็จะเป็นไก่ทอดเกาหลีนะคะ โดยเจ้าของคนเกาหลีค่ะ ที่ไปเรียนที่ประเทศเกาหลีมาค่ะ เป็นแป้งกรอบบางค่ะ แล้วก็ซอสเข้มข้นค่ะ สไตล์เกาหลี 100%ค่ะ ยอดขายที่เคยทำมากที่สุดต่อวันก็ประมาณ 20,000 ค่ะ แพ็กเกจตอนนี้จะอยู่ที่ 15,900 ค่ะ ช่องทางการติดต่อจะเป็น Yeok Chon Chicken นะคะ
สวัสดีค่ะ เราเป็นแฟรนไชส์พิซซ่าบางกอกชีสทะลักนะคะ ซอสเราเป็นซอสพิซซ่าที่เป็น homemade ไม่มีวัตถุกันเสีย แป้งจะเป็นแป้งวัตถุดิบที่ไม่ได้ใส่สารกันบูด จะทำให้แป้งค่อนข้างนุ่ม เราอบใหม่ทุกเช้านะคะ หน้าพิซซ่าที่ขายดีจะเป็นหน้าทะเลเดือด จะเป็นซอส spicy ที่รสชาติต่างจากคนอื่น หน้าไก่สามรส แล้วก็ทาร์ตพิซซ่า ลงทุนง่ายกำไรดี กำไรเบื้องต้นขั้นต่ำก็ 40%ขึ้นไปแล้ว แล้วยอดขายสูงสุดต่อวัน 20,000 กว่าบาทเลยค่ะ ต่อวันเลยแพ็กเกจการลงทุนเริ่มต้นที่ 49,900 บาทค่ะ ช่องทางการติดต่อเป็นเบอร์โทร
สวัสดีครับ จากแบรนด์ชิบะจังปังทวิสนะครับ จะเป็นขนมปังนวดสดใหม่นะครับ จะผลิตโดยอุปกรณ์ที่เราออกแบบขึ้นมาเองเช่นกันนะครับ โดยรูปลักษณ์ของมันก็จะเป็นขนมปังไส้ครีมนะครับสำหรับจุดเด่นของตัวชิบะจังนะครับ ก็คือเราเป็นสินค้าภายใต้แนวคิดความอร่อยวิถีใหม่นะครับ ที่ twist จากของอร่อยที่เราคุ้นเคยก็คือ เช่น เด็กๆกินขนมปังสังขยาขนมปังปิ้งก็ twist ออกมาเป็นขนมปังไส้ครีมลูกรักแบบใหม่นะครับ signature ต้องเป็นตัวนี้เลยนะครับก็คือชิบะครีมครับจะเป็นขนมปังสอดไส้ครีม ซึ่งก็จะมีขนมปังหลากหลายรูปแบบนะครับแล้วก็จะมีไส้ครีมหลากหลายรสชาติเหมือนกัน แล้วในอนาคตก็จะมีการพัฒนารสชาติใหม่ๆออกมาอีกเรื่อยๆครับสำหรับแพ็กเกจในการลงทุนแฟรนไชส์นะครับก็จะเริ่มที่อยู่ที่ 99,000 บาทนะครับสามารถติดต่อทางชิบะจังปังทวิสได้นะครับที่Facebook Fanpage นะครับชิบะจังปังทวิสภาษาไทย
สวัสดีค่ะ เป็นเจ้าของธุรกิจนะคะดาด้าแบรนด์นะคะดาด้าแบรนด์ของเราอะค่ะ ก็จะมีทั้งหมด 4 ธุรกิจนะคะ ก็จะมีในส่วนอันนี้ก็จะเป็นดาด้าดิ้งดาด้ารวมแซบนะคะ ก็จะเป็นธุรกิจที่เกี่ยวกับร้านยำนะคะ แล้วก็ส้มตำแล้วก็จะมีดาด้ารวมทอดนะคะแล้วก็จะมีอีกอันนึงก็คือเป็นดาด้าตู้กับข้าวก็คือจะเป็นตู้ vending นะคะ โดยที่เริ่มต้นแค่หลักหมื่นนะคะ ก็สามารถเป็นเจ้าของธุรกิจได้แล้วอะค่ะ อย่างในส่วนของตัวนี้นะคะ ก็ดาด้าดิ้งดาด้าดิ้งเนี่ยคือเราเพิ่งมาเปิดตัวที่งานนี้งานแรก เราจะมีความแตกต่างตรงที่ว่าเราจะมีในส่วนของพวกน้ำที่เป็นพวกวิตามินซีพวกวีซีอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะมีพวกน้ำสมุนไพรเพิ่มเติม แล้วก็จะเป็นในส่วนของน้ำส้มแท้ด้วยอะค่ะ อยู่ที่ 29,999 บาทเท่านั้นนะคะ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นอีกธุรกิจหนึ่งเพราะว่าตอนนี้ก็ต้องบอกว่าลูกค้าที่เป็นธุรกิจ street food เนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะพวกตลาดต่างๆ อะไรอย่างเงี้ยเราก็มองว่า product พวกทอดปิ้งย่างอะไรอย่างเงี้ยก็ค่อนข้างที่จะสนใจเนาะเวลาที่ลูกค้าอาจจะซื้อไปขายตามตลาดคนทั่วๆไปก็ชอบทานอยู่แล้วพวกไส้กรอก แต่ว่าอย่างพวกไส้กรอกอีสานเนี่ยเราอาจจะรู้จักว่าเป็นติดมันเนาะเปรี้ยวอะไรเงี้ยแต่อันเนี้ยของเราอ่ะก็จะมี add-on เป็นแบบว่าคั่วกลิ้งไส้กรอกอีสานคั่วกลิ้งไส้กรอกอีสานหม่าล่า ราคาเริ่มต้นการทำธุรกิจอ่ะก็ไม่แพง ซึ่งอันนี้ก็จะเป็นดาด้ารวมทอด อีกอันนึงก็จะเป็นของร้านยำจุดเด่นเลยของแบรนด์นี้ก็คือในเรื่องของน้ำยำที่เราพัฒนาที่เป็นสูตรสำเร็จ ตรงนี้มันจะง่ายเวลาผู้ประกอบการนะคะซื้อธุรกิจเราไปทำได้ด้วยรสชาติเนี่ยที่ค่อนข้างที่จะเสถียรมีทั้งน้ำยำซีฟู้ดน้ำยำปลาร้าอันนี้น้ำยำปลาร้าก็จะเป็นสูตรที่ลูกค้าค่อนข้างที่จะติดนิยมนะคะแล้วก็อย่างส้มตำเนี่ยเราก็จะมีเป็นน้ำยำส้มตำไทย น้ำยำส้มตำปลาร้าอะไรอย่างเงี้ยตรงนี้ถือว่าเป็นจุดเด่นของแบรนด์เราส่วนอันนี้ก็จะเป็นอีกตัวเนื้อคือที่เมื่อกี้บอกว่าเป็นตู้กับข้าว ลูกค้าที่ติดต่อเงี้ยส่วนใหญ่ก็อาจจะมีแบบเป็นเหมือนที่พักอาศัยคอนโด ตัวธุรกิจเนี้ยก็จะเหมาะสมสินค้าอะไรแบบเนี้ยถ้าลูกค้าไม่ได้มีเราก็มีการ support เพราะว่าในส่วนของสินค้าก็จะเป็นสินค้าที่อยู่ในเครือของแบรนด์ดาด้าอยู่แล้ว เราก็เลยจะเรียกว่าเป็นตู้กับข้าวรวมแซบอันนี้ก็จะเป็นทั้งหมดแล้วนะคะของธุรกิจดาด้ารวมแซบ
สวัสดีค่ะ แบรนด์เตี๋ยวบางกอกค่ะ เตี๋ยวบางกอกของเรานะคะ เป็นแบรนด์ก๋วยเตี๋ยวเรือนะคะ ราคา 19 บาท เป็นก๋วยเตี๋ยวเรือสูตรดั้งเดิม สูตรโบราณนะคะ ที่มีรสชาติเข้มข้น แล้วก็มีจุดเด่นที่น้ำซุปค่ะ เหมาะสำหรับน้องๆนักเรียนนักศึกษา หรือว่าวัยทำงานเริ่มต้นค่ะ ก็สามารถที่จะมาทานได้ ยอดขายสูงสุดต่อวันของเรานะคะ อยู่ที่ประมาณ 50,000 บาทค่ะ แล้วก็สามารถทำยอดขายได้สูงสุดต่อเดือนเนี่ยประมาณ 1,200,000 บาทค่ะ ค่ะสำหรับแฟรนไชส์ของเตี๋ยวบางกอกนะคะ เริ่มต้นที่ 250,000 บาทค่ะ คุณลูกค้าสนใจนะคะ สามารถติดต่อแบรนด์เตี๋ยวบางกอกได้เพื่อสอบถามรายละเอียดที่ช่องทาง Facebook เตี๋ยวบางกอกค่ะ
จบกันไปแล้วนะคะสำหรับแต่ละบูธที่เรานำมาฝากกัน เป็นยังไงบ้างคะ มีในใจกันบ้างไหมเอ่ย บอกเลยว่าทางเรานั้นตั้งใจคัดสรรกันมาอย่างสุดๆ เพื่อที่จะให้ทุกคนนั้นมีข้อมูลนำไปประกอบการตัดสินใจต่างๆ และถ้าเกิดว่าใครชอบคลิปแนวนี้ อยากให้เรามาแนะนำแบรนด์ไหนอีก สามารถคอมเมนต์บอกเราที่ด้านล่างใต้คลิปนี้ได้เลยค่ะ